สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟกันครับ เช้านี้เราจะใช้ที่ดริปเวียดนามอยู่นะครับพอดีเมื่อวานเราชงไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มีคนถามมาสอบถามว่าเอา full ขั้นตอนเลยจริงๆ โอเคนะครับ เวลาดริปเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้แผ่นกระดาษกรองนะครับ ใส่ลงไปในถ้วยของเวียดนาม ถามว่าทำไมถึงต้องใส่กระดาษกรอง เพราะว่าปกติถ้วยของเวียดนามเนี่ยรูมันจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็กาแฟมันจะหยดเร็วนะครับ เราต้องการให้กาแฟมันหยดช้าๆ โอเค ผมต้มน้ำแล้วนะครับ แล้วก็บดกาแฟกัน วันนี้ผมยังใช้เป็นของ เอสเปรสโซ่ Rigen นะครับ โอเค ก็ตวงกาแฟ ใส่ได้เลย ก็ประมาณถ้วยกว่าๆแค่นี้แหละครับ ทีนี้เราจะ full set เลยขั้นตอนนะครับ ก็ปิดบดได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่เราไปทานกาแฟกันครับ รอน้ำ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็โอ้ก็ใส่กาแฟลงไปเลยโอเค น้ำเดือดพอดีนะครับ ปิดแก๊สโอเค ก็ดริปได้เลยครับ สักครู่ โอเค
แฟนๆผีแดงห้ามพลาดเลยนะคะเมื่อวานก็ผีแดง
บูมกาแฟกันนะครับ
วันนี้ผีแดงอีกแล้ว เพราะว่าเรามีบทสัมภาษณ์แบบ exclusive จริงๆเลยนะคะ กับตำนานนักเตะอย่างแอนดี้โคมาฝากด้วยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดช่วงหน้าสนามข่าวกีฬาค่ะ
ช่วงแรกก็บูมหน่อยสักครู่
ได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
พอบูมเรียบร้อยนะครับก็เริ่มได้เลยน้ำแรกนะครับ
ยาดมน้ำเซนพีมิลบรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสาบกัดต่อย ยาแผนปัจจุบัน โปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยา มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
ค่อยๆวนออก
ฟันดีเหงือกดี ลมปากหอมดีต้องดาลี่สูตรเกลือมีแร่ธาตุ
ลงจากตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยๆวนออก
สิบสามชนิดดีดี
กาแฟมันก็จะคายแก๊สออกมา
นวัตกรรมเคมีภัณฑ์ช่วยสร้างสรรค์โลกให้ดีขึ้นได้
โอเค พอเต็มแก้วนะครับ เราก็หยุดรอให้มันหยดสักนิดหนึ่ง พอผ่านไป สามสิบ วินะครับ เราก็มารอบสามกันได้เลย ใช้ ถ้วย ของเวียดนามเนี่ยมันดีอย่าง มัน ลดน้ำได้ทุกจุดนะครับ เพราะมันเป็นแนวระนาบ มันไม่เป็นเหมือนกรวย กาแฟที่ลงเฉพาะแค่ตรงกลาง โอ้ครีมมามาเต็มครับ ค่อยๆละเลียดไป โอเค
สว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม
เต็มสวยงาม เดี๋ยวเราอีกสักแป๊บ ผ่านอีกสัก ห้าสิบ วินะครับ แล้วเราจะมา รอบสี่กันสักครู่ โอเค พอผ่านไปอีก ห้าสิบ วินะครับ เราก็มาดริปสุดท้ายนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลื่อนไปปลายปีคุณผู้ชมครับ แต่ว่า <coughs> ขออภัยนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยสภาพอากาศเนี่ย ยี่สิบสี่ องศาก็ถือว่า
ครีมาสุดยอดเช้านี้
ยังร้อนอยู่ เขาก็เลยต้องแก้ปัญหานะครับ เพื่อที่จะให้นักเตะเนี่ยแข่งกันได้ ติดแอร์เลยครับ ติดแอร์ทุกสนามนะครับ หนึ่งในโครงการของเขาคือการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศเครื่องพิเศษคุณผู้ชม
โอเค เรียบร้อยครับ เราก็จะได้กาแฟมา
ในสนามการแข่งขัน เขาบอกว่าการพัฒนาเนี่ยร่วมกับ
รสชาติผมว่า ดี
มหาวิทยาลัยจาการ์ตานะครับ
ในความฟีลนะครับ เพราะว่ามันจะค่อยๆหยด
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับเพื่อจ่ายพลังงานให้กับพัดลม
ผมว่าดีกว่าด ริป ขวดที่เราใช้กันอยู่
ที่สามารถดึงอากาศจากภายนอกเข้ามาได้
นะครับ โอเค หัวกลมชงกาแฟครับ
คือไม่ใช่ว่าใช้เปิดไฟฟ้าอย่างเดียวนะเขามี
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับสวัสดีครับ
เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีมานะครับ เจ้าภาพไม่ได้พูดถึงเรื่องงบประมาณในส่วนนี้นะครับที่ถูก
จะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยกาแฟมันจะ หยดไม่เร็ว
ตัดการแข่งขันของทั้งแปดสนามแต่ว่าเรื่องการต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า
นะครับมันจะค่อยๆลง โอเค
ไฮเทคมากๆคุณผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวเราได้สักสองร้อยห้าสิบ
ก็เดี๋ยวรอติดตาม สนาม
แล้วเราก็เริ่มทานได้แล้วครับ
แรกที่จะแข่งขันนะครับกับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้เกมคู่ระหว่างเซเนกัลกับเนเธอร์แลนด์นะฮะก็หลายคน
หัวกลมชงกาแฟครั บโอ้โห ครีมมาสุดยอด